เรื่องของเรื่องครับผู้หญิงคนนี้อยากจะเข้าไปข้างใน ซึ่งวันนี้ตำรวจปิดทางแล้ว เป็นทางเข้าไปหน้าโรงพยาบาลศิริราช แต่ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นคนไทย ไม่ได้รู้เรื่องหน่วยเหน่เลยว่า วันนี้เป็นวันอะไร เกิดเหตุการณ์อะไร ดูเขาโวยวายเอาครับ
โอ้ไม่รู้เรื่องอย่ามาพูด ไม่รู้เรื่องอย่ามาพูดได้ไหมเอากลวยมาเอากลวยมาชนได้ยังไงเสียงดังปังอย่างเงี้ย
ผมถามจริงๆเนี่ยผมเอากลวยไหม
ผมก็ยืนดูอยู่ไม่ได้
ดูแล้วคุณไม่สนใจเอง คุณไม่สนใจเอง
แล้ววันนี้วันอะไรเนี่ย
เคยรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า
เออ
วันนี้วันอะไรคนไทยเปล่าวะ
วันนี้วันอะไร วันนี้คน
กำลังใจให้พี่เขาหน่อยครับพี่
ตำรวจไม่ผิดพี่วันนี้ตำรวจไม่ผิด ตำรวจทำหน้าที่เขาวันนี้
เออ
คนไทยเปล่าคนไทยเปล่า
รู้ป่าววันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพี่
โอ้
ไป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 โอเคโอเคพี่พอแล้ว
วันนี้เขาเศร้ากันตั้งเมืองทำตัวเลอะเทอะ โอ้ยตำรวจไม่กล้าตกอะไรตรงนี้
ตำรวจก็ทำหน้าที่ของเขาวันนี้ ใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
กลางแยกอรุณอมรินทร์